สวัสดีครับเป็นเพื่อนสุขุสุขคนครับผม มื้อนี้เนาะครับ วันหยุด ออกมาเอาฟืนครับผม เอาเวฟ หักฟืนเร็วๆหักฟืนเร็วๆ ไป เอาฟืนเอาฟืนเดี๋ยว ก็สิเอาขึ้นรถยู่ เข้าไปบ้านแล้วเฮ้า เดี๋ยวเอาขึ้นรถยู่เนี่ย ปูอันนี้ก่อน ปูขาก่อนเอาดีๆเอาดีๆไปทางปุ่นอย่าบอกไปอีก มาเดี๋ยวพอสิหอบใส่ หอบใส่ตัวเฮ้าบัด เฮาคือกลางหักกลางแน่เจ้ะ เวฟแท้ๆเลยแม่นบ่นี่ กลางคักบ่นี่ เอานั่นละเอามาเอามาแล้วเราหักดีๆ หักดีๆหักดีๆเฮาสิได้ คงได้ฟื้นไป ดังไฟหนึ่งเข่าตัว หนึ่งอาทิตย์ก็ได้ออกมาเอาแค่เที่ยเดียวนึง เอาหักเอา พอต้องหาถุงมือใส่แล้วหาถุงมือใส่ก่อน
มันก็ดีอ่ะ
<laughs> จักเออเลย แต่หักหัก หักออกน้อยๆอันนั้น
มันแทงมาตรงเนี่ย
บ่บ่มีตาหลังเนาะ
เออ
มันแทงมาหัวใจเลย
เออแบนบ่
แค่หัวใจได้ติเวบ
แมน
งานมันตอดผมมันคือเป็นเหยียด มันคือเป็นเหยียด ข้อปานว่า
คลิปไหนมาใส่เลย
พอสูสิแล้วง่ายบ่ละเวบ
แม่งตอดโลดเลย ข้อปาน แม่งตอดโลดเอา เวียบ เวียบเวียบเวียบไปไปไปที่ข้างบนไป นี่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 มาหางมือ อันนี้อันน้อยๆเนี่ย หามยืนเล่นเด้อ ยืนเล่นนี่ระวังบ่ได้กินเขาเด้ หามยืนเล่นเด็ดขาด ยืนเล่นนะ
แม่ตัดบ่
หาเขาเลย
หักเลยหักเอาเลยหักเอาเลย
หักไว้
ปากสุดติ
ข้างนี้มา แม่ไว้ แม่ไว้ เพิ่นไก่พ่อไปหัก หักเอาหักเอาอันน้อยๆเขาก็เอาไว้อ้อยไฟ อ้อยไฟหนึ่งเขาเอา
ว้าว
โดนหน่อยให้เขาก็เอาอ้อยไฟ ใส่แล้วนี่ ทางนี้ต้องแมะไว้ เดี๋ยวตก จักหน่อยก็พอแล้วล่ะ หักหักเรียบหัก
หมดนี่ละ
เฮ็ดเปิดหันพอดีฮะ
อิหยังคือบ่เรียงหั่น
มามามาอย่าไปอู เนี่ยเอาเข้าไปบ้านก่อนนะ
ก้อนโหลด แกเข้าไปรูปเวฟ
เอาละ
เวฟมันสิหักว่าไรนะ
เอา
เอาออกไหมเวฟ <laughs> เวฟเดี๋ยวก็หักออกอีก
ฮะ
เอานั่นเอาเลย
เอา
ไม่เฮ็ดไม่สิให้หัวใจตรงนี้
อืม แทงหัวใจเลยติ
อืม
ใช่
อืมสิมัด เดี๋ยวเอามาสั้นใส่นี่
เวฟ หักแล้วเวฟ
เดี๋ยวเอาไปเอาไม้แห้งก่อน
เอาเวฟเอาไปเลี้ยง ไปให้มากินอีกเนี่ยไป
ฮะ
ให้มากินอีกเนี่ย
เอามาใส่ข้าง
หักคน
นี่ ขอบนี่
คือบอกเรื่อง
เออเอาเรื่องจังสี่ละ
เรื่องแบบ
เหยียบเรือนน้อยๆไว้ถาแม่
อันนี้พอแล้วเพราะว่าเฮาเฮ็ดเลี้ยงข้างเดียวพอ มื้อนี้เฮาสั้นไว้ตั้งแต่ หนึ่งแถวพอ พอเวลาเฮาแก่ไปมันสิบ่ได้ ตกบ่ได้โสดออกมันอยู่ รัดหน้ารัดหลังไว้ มาแม่มาแม่มาใส่นี่
โอ้ยหอน อิหยัง
เอาแล้ว
เดี๋ยวว่ายูทูบสิ
เดี๋ยวอีกน้อยนึงก็ พ่อก็ครบแล้วละ
เอาเหยียบเร็วๆนี่ เอาโดนหน่อยๆ เหยียบเอา
เหยียบหักเอาหักเอา
หัว เร็วๆเดี๋ยวอีกบ่กี่งาเว็บ
หักเอา
บอกไปหายน้ำมาไปหายบ่ละเว็บ
มีมากก็โดนหนึ่งตัว
มันกินหมดแล้ว
กินน้อยๆนึง กินกินว่าพ่อนึง
เอาฮักเอาน้อยๆนะ
เวียบกินหมดแล้ว
เอา น้อยๆนะฮักเอา
ครับ
ออกมาเว็บ
มันออกไปด้านนอก
หักเอาเรื่อยๆเนี่ย
มัดตัวห้องมันเฮ็ด
เดี๋ยวให้มันมากันนี่ เอาเว็บนี่เหยียบเลย อืมมาเอา เหยียบเลย
มันแข็ง
แข็งมา
อย่าเอาไปไกลแม่จูเอาออกมาอีก
โอ้ปวดแขนเว็บ
อืม
อืม
แขน
ไปค่อยกับฮักแล้ว
ลาก
อืมบอก
ฮักใช่ไหม อืม
โตมันง่ายนึงออกแห้งเลยไหม
อืม อันนี้มันใหญ่เกิน เอาเอา
ฮักเอาไม้หน่อยๆก่อน
เอานี่เอานี่
อืม
หมูเนี่ยน้ำค้างเสียกันพอไม่ง่ายหักเอาไม้ข้างๆเสีย เสียเดี๋ยวเขาหักเอาไม้หน่อยก่อน
นี่ดิ นี่ง่ายไปใส่เนี่ย เฮ้ย เออ
เอาเนี่ย
เฮ้ยกระปุกนะ
อหย่าง
โอ้ยบ่ถือดอก
โอ้ยเกือบเกือบเสียสูงว่ะ จะเสียรอเลยว่ะ เอา ไป ขนขึ้น
นี่เพราะ
หมด โอ้กองนี่ หมดจนได้ปะ
เรียบร้อยแล้วเขาก็มัดต่อไปนี่
อย่า
มัดข้างพี่ อืม
เอานั้นมาใส่น้ำในเว็บโดนหน่อยๆ
อะไร
นั่นน่ะ หักหัก
อืม
ถือไว้ โอ้แม่นางต้องเมื่อยบัดนี้ ไปแก้ไปบัดนี้
โห บ่เขา
นี่นะ
เฮ็ดนี่ยังไปเหลือนี่ยัง
แม่จะถือลำโพงไปกินกัน
อะไร กระเป๋าอะไรบ้าง เจ้าไปไปจังไหน
ไปได้แล้วเนาะพ่อกับพ่อไปดิ
อาสารนี่
พ่อ บอแม่ให้ไปเข้าเมื่อยกัน
ไม่ได้ไปก็พอแล้วกลับมาทำแม่
มาทำแม่เออ
ห่อไว้ดีๆเลยห่อไว้นี่
บอกแก้ปวดกระดูกเล่นไปบ้าน
ห่อไว้กลับเข้าบ้านต่อไปนี่
ที่หนาอาทิตย์หนา
ครับผมบัดนี้ห่อก็ เอาเข้าบ้านแล้วครับบัดนี้ รถอยู่หนึ่งเลยพอดีพอดีครับบัดนี้ บัดนี้เฮาก็จะเอาเข้าบ้านต่อครับบัดนี้ ขอบคุณเพื่อนๆนะครับผม ขอบคุณที่เขามา รับชมขอบคุณที่เขามาให้กำลังใจนะครับ เดี๋ยวจะเอาเข้าบ้านก่อนครับผม ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดถูกใจให้น้ำด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจครับผม ขอบคุณครับ วันนี้เอาเข้าบ้านนะมัน